น้ำหมักก็มีกลิ่น นั้น
มันก็มีกลิ่นเหมือนกันเนาะ
มี
อันนี้นมสีอะไรอะครับลุงครับ
นมก็นมขาวแหละ
นมขาว
นมเหลือง
แต่เวลาหมักแล้วมันทำไมเป็นสีดำ
เนี่ยก็กากน้ำตาลไง
อ๋อกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
อันนี้ ถ้าถังเนี้ยใช้ส่วนผสมเท่าไหร่นะครับ
ถังนี้ ประมาณ
ถัง100 ลิตรเนาะ
100 ลิตร
ครับใช้ส่วนผสมเท่าไหร่ครับ อัตราส่วน ในการหมักต่อถัง100 ลิตร
ส่วน 100 ลิตรลุงก็ไม่แน่ใจ ก็ กากน้ำตาล30 โล นม30 โลกากน้ำตาล10 โล
นม30 โล
ครับ
กากน้ำตาล10 โล
10 โล
ครับต่อน้ำ
น้ำ10 ลิตร
10 ลิตร
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้า1 ต่อ 3น้ำ10 ลิตรนะพูดง่ายๆแต่ทีนี้เราก็ผสมแต่ละครั้งไม่ได้ทำทีเดียว
อ๋อ
มันมาได้นมมา
ได้นมมาแล้วก็
10
มาผสมทำ
ใช่
แล้วก็มาเทใส่ไว้
เทใส่ไว้
อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยลุงเอาไป ต้องไปผสมน้ำใช้อีกไหม
ก็ผสมน้ำ
ก่อนที่เราจะใช้
ผสมน้ำเนี่ย
ก็คือเราเอาน้ำนมน้ำหมักนมเนี่ย
ลิตรหนึ่งผมก็ผสมน้ำ10
ต่อน้ำเท่าไหร่
ลิตรแหละ
ลิตร
น้ำหมักเรียกน้ำหมักดีกว่า
น้ำหมัก น้ำหมัก
น้ำหมัก1 ลิตรน้ำ10 ลิตร
ต่อน้ำ10 ลิตร
ถ้าต้นเล็กเราก็ลดน้อยหน่อยต้นใหญ่เราก็เพิ่มหน่อยเราก็กะเอา
ก็คือไปผสมแต่ถ้าใช้เพียวๆก็
ผสม ตาย
มันจะแรงไปหน่อยเนาะ
แรงน่าจะตาย
ก็คือน้ำหมัก1 ลิตร
ครับ
น้ำ10 ลิตร
น้ำ10 ลิตร
แล้วก็ไปลด ที่โคนต้น
ที่โคนต้น
ครับหรือจะฉีดทางใบได้ไหม
ฉีดได้เขาส่วนมากเขาจะฉีดทางใบแต่ลุงไม่ได้ฉีดแต่ไม่
อ๋อลุงลดโคนอย่างเดียว
ลดโคนอย่างเดียว
แล้วที่ของสวนลุงอะครับมันหวานนะมันเป็นเพราะอะไรครับ
ผมก็เพาะพันธุ์หนึ่ง แล้วก็ผมก็ใช้น้ำหมักนี่แหละ
ก็ใช้น้ำหมักอย่างเดียวไม่ได้ใช้ปุ๋ยอย่างอื่น
ครับ ครับ
ก็คือใช้แค่ปุ๋ยคอกขี้วัวแค่นั้น
คือปุ๋ยคอกขี้งัว ปุ๋ยก็ใช้มั่งในช่วงต้นเล็กๆใช้ปุ๋ย
ใช้
ทั่วไปปุ๋ยสูตรปุ๋ยสูตร
ปุ๋ยสูตรอะไรอ่ะ สูตรเสมอหรือ
ปุ๋ยสูตรเสมอ
สูตรเสมอ
ครับ
15 15 15 16 16ก็ได้
15 15 ครับ
ก็คือใส่ไปใส่ยังไงอะครับตอนนั้นแรก
ก็ใส่
ๆกี่เดือนใส่ทีหรือยังไงครับ
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ต้น ละครึ่งกิโล
เดือนหนึ่งอะใส่รอบ
รอบ
โคนๆนะ
ครับ
ครึ่งกิโล
ฮะ ก็ส่วนมากจะใช้ปุ๋ยใช้ชีวัว
สมัครใช้ขี้วัวเป็นหลัก
ใช้ปุ๋ยคอก ใช่
พอเราทำ <laughs> วัวมีวัวขี้วัวอยู่แล้วเนาะ
ชีวัวใช่ ใช่
ก็คือใช้แค่เนี้ย
แค่นี้
มันออกลูกเลย
จนออกลูกเลย
ออกลูกเราก็ไม่ได้ฉีดอะไรก็แค่น้ำหมักแค่นี้
ไม่ได้ฉีด ไม่ได้ฉีดอะไรเลย
ฉีดได้ฉีดไหมครับตอนที่มันออกผลมาแล้ว
ไม่ได้ฉีด ไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีด
ก็คือมันหวานเองตามธรรมชาติเลย
ตามธรรมชาติผมว่าหวานตามพันธุ์มันด้วย
อ๋อตามพันธุ์
มันตามพันธุ์มันด้วยแล้วก็ส่วนน้ำหมักนี่ก็น่าจะมีส่วน
ส่วนด้วยครับ
ครับ
เพราะว่า ผมไปกินหลายสวนมันก็บางสวนก็ไม่หวานเท่าของลุงนะครับ
ครับ
แต่ของลุงอ่ะคือกินไปแล้วมันหวานฉ่ำเลย
ครับ
คือเราเก็บแก่ด้วยเนาะ
เจ็บแก่อายุได้ด้วย
อายุได้ด้วยมันก็เลย
ครับ
หวานกรอบ นะครับ โอเค แต่น้ำหมักนี่ก็มีกลิ่นอยู่เนาะ
กิน
อันนี้หมักไว้นานยังครับ
มัน อันนี้ก็ ปีละปีกว่าเนี่ย
ปีกว่า ปีกว่า อ๋อทำประมาณแค่นี้
ครับ
อันนี้เหลืออยู่ถังเดียว
นี่โน่นอีกครึ่งถังใช้ไปหมดหลายถัง นี่ก็ใช้ได้อีกนานแล้วก็ลด ก็ไม่ได้ลดบ่อยไงเนาะ
อันนี้กี่เดือนลุงลดทีอะครับเนี่ยตอนที่มันโตแล้วเนี่ย
ตอนโตนี่2 เดือน3 เดือนที่ก็ 3 เดือน
3 เดือน 3 เดือนก็ลดทีก็นานอยู่นะครับที่จะลดที
ครับ อ่าน
ปกติเขาทำผลไม้นี่ต้องลดปุ๋ยแทบทุกอาทิตย์เลยนะ
ครับ ผมแล้วแต่โอกาสไงที่ไม่ว่างผมรีดนมบ้างอะไรบ้างยุ่งก็ไม่ค่อยได้ทำให้เป็นบางโอกาส
แล้วแต่เวลาเรา
แล้วแต่เวลา
ถ้าเราว่างเราก็ไปลดมันแค่นั้นก็ไม่ได้เจาะจงว่าต้องไปลด3
ใช่
เดือนเป๊ะเดือนนึงเป๊ะอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ว่า 15 วันตรงเป๊ะไม่ได้ตรงเดือนหนึ่งตรงเป๊ะไม่ตรงอ่ะ
ครับผม โอเคงั้นขอบคุณมากเลยครับลุงครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ